ถัดมาเลยนะครับ รางวัลชนะเลิศหญิง รุ่นอายุ 4-8 ปี Championship of Little Miss 2023 ได้แก่หมายเลข LGI 01 น้องข้าวทิพย์ เชิญเลยครับ รางวัลที่ได้รับนะครับก็จะเป็นสายสะพายมงกุฎถ้วยรางวัลช่อดอกไม้และทุนการศึกษามูลค่า 30,000 บาท เดี๋ยวรอถ้วยรางวัลกับดอกไม้สักครู่นะครับ โอเคครับ ถ่ายรูปกันครับผม มองกล้องแล้วก็1 2 3ยิ้มหวานนะครับ อีกรูปนะครับ1 2 3โอเคครับ เสร็จแล้ว
ค่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งลงจากเวทีนะคะ เดี๋ยวจะมีทางสปอนเซอร์นะคะ มอบรางวัล 10 รางวัลนะคะ ให้กับน้องๆนะคะ
มอบเลยก็ได้